มิวอย่าบังไหมมิว
เอาเลย
อ๋อ สวัสดีครับ วันนี้เรามาดูนะครับ การทำห้องน้ำเก่าให้เป็นห้องน้ำใหม่
ข้อยใช้ผู้เดียวพากได้สองจอโลด
อย่าเพิ่งขึ้น
อย่าเพิ่งขึ้นเด้อ
ขึ้นเลยได้ ขึ้นปูนนี่มันต้องขึ้นรวดเร็วนะ จะมาดูนะครับ จะพามาดูการทำห้องน้ำเก่าให้เป็นห้องน้ำใหม่นะครับ ทาสีบ่ครับนี่
ทาครับ
โอ้ ฝ้าก็เฮ็ดบ่ครับ
เฮ็ดบ่ได้ มันต่ำ
มันต่ำ
เฮ็ดมันต่ำแล้ว
อ๋อ เฮ็ดกันซ่องเนาะ ปิดฝาสมาร์ทบอร์ด แต่ก่อนเป็นห้องน้ำเก่าๆ นะครับ มาทำให้เป็นห้องน้ำใหม่นะครับ เพื่อประโยชน์ใช้สอย ยังบ่มีงบเนาะ นี่ก็เป็นแผงด้านหน้านี่มีแผงจะมาเพิ่มเติม ทำไม
ครับ มาพบกับช่องสะดงชาแนลนะครับ วันนี้เราได้มารีไซเคิลห้องไม้น้ำใหม่อีกแล้วครับ นี่คือมันเป็นแผงโปร่งนะครับ แผงโปร่ง ครับ เพราะอะไร เขาใช้อิฐธรรมดา อิฐโปร่ง เราก็มาก่อยัดให้มันเป็นทึบครับ เราจับเหลี่ยม
เราก็มาพบกับยูทูบเบอร์หนุ่มไฟแรงนะครับ บ่แม่นนักเรียนนายร้อยนะครับ อันนี้ครับ ช่างอัสดง ตัดผมก้อนล่อนคือเด็กน้อย ม.2 ม.3 อยู่เนาะนายเนาะ
ทำปุ๊บ ฉาบปั๊บเลยครับ ฉาบ นี่ครับ จับเหลี่ยมอย่างรวดเร็วทันใจ
จะพาท่านมาดูการ
ดีอย่าง
DIY นะครับ ทำห้องน้ำเก่าให้เป็นห้องน้ำใหม่ โดยช่างอัสดงนะครับ ฝีมือเที่ยงธรรม แต่ไม่แน่นอน ที่ได้ยินเสียงนะคือเสียงสว่านนะครับ นี่ครับ วิธี อันนี้จับเหลี่ยมแล้วบ่ครับ
ครับ สาบไปน้ำจับไปน้ำครับ โดยพริบตาเลย เฮาบ่ต้องเสียเวลาไปจับให้มันยากครับ แต่มันอยู่ใน
แล้วมันสิคงทนถาวรอยู่บ่ครับ
นี่แหละครับ แข็งแรงกว่า มันเป็นเนื้อเดียวกันเลยครับ ไม่มีเป็นชิ้นใครชิ้นมัน ครับ มันอยู่ในเทคนิคในการทำครับ
อ๋อ
คนที่ชำนาญเท่านั้นที่ทำได้เหลี่ยมและฉาบพร้อมๆ กัน
ต้องเป็นช่างที่ชำนาญเนาะ อีหลีเนาะครับเนาะ เราก็มาดูการทำฉาบปูนแบบไม่ต้องจับเหลี่ยม รู้สึกเขาจะจริงจังกับการถ่ายรูปอย่างมากเลยนะครับ มั่นใจในตัวเองสูงนะครับ หลังจากที่ตัดผมใหม่มาเนี่ยครับ ต้องชำนาญอีหลีแล้วแม่นบ่ จึงเฮ็ดได้แม่นบ่ครับ
ครับ ชำนาญ
บ่ต้องจับเหลี่ยมเลย
บ่ต้องจับเหลี่ยม
มิวได้เฮ็ดได้บ่มิว
โอ้ บ่เป็นนะครับ
บ่เป็นแม่นบ่
แม่น
โอ้ บ่เก่งหาเพิ่นเนาะ นี่ก็คือน้องมิวนะครับ ลูกชายตาคารม หนึ่งในทีมงานเที่ยงธรรม คือชื่อเที่ยงธรรม
เที่ยงถึงธรรม
เที่ยง มื้อนี้มาทำจักโมง
เที่ยงครับ
เที่ยง <laughs> โอ้โห
มื้อเช้าไปซุ่มครับ
ไปประชุมเนาะ
ครับ ไปประชุมมื้อเช้านี่
ไปว่าราชการเนาะครับ ครับ นี่คือวิธีการนะครับ
เป็นราชการ บ่แม่นข้าราชการคือนั่นหรอกครับ ข้าราชการ อสม. ครับ จิตอาสาครับ บ่ได้มีเงินร่ำเงินเดือนดอก จิตอาสาครับ ถ้าไม่ชอบเราก็ไม่ทำ จิตอาสานี่ ทำไปเพื่อประชาชนครับ ดูแลชาวบ้านครับ
นี่ครับ ค่อยๆ ลูบเลยเนาะ
ห่วงสุขภาพชาวบ้าน
แล้วอีกนานบ่สิได้ปั้นปูนนี่ครับ
มันแล้วเหรอได้ครับ ถ้าจะตกแต่งให้มันงาม
ตกแต่งเนี่ยปั้นลงฟองเนาะ
ครับ
งามเลี่ยม
ครับ
เลื่อมมิบๆ อยู่แล้วเนาะ
ครับ
อ๋อ คือเดียวให้มันจบมันงามคืออันคนเฮ็ดเนี่ยเด้อ
ครับ
นี่ครับ คือช่างอัสดงนะครับ นายช่างผู้ที่ชำนาญงานมากเลยนะครับ เอ้า สวัสดีครับล่ะ
ครับ
สิไปไสบัดนี้
บ่เอาหลาย ยันผู้ชมเบื่อ
สมมุติถูกรางวัลที่ 1 นี่สิเฮ็ดหยังก่อนเนาะ
ทำบุญก่อนครับ
ทำบุญ
ครับ
ทำแบบใด
ทำบุญ
ประเภทใด
อันที่ไหนขาดทุนทรัพย์ เราก็ไปช่วยเหลือ
แบบดิ แบบแม่ย่าแม่ยิ่งนี่บ่ หรือแนวใด
ช่วยเหลือ โรงเรียนวัด
อ๋อ
ครับ
โรงเรียนหญิงบ่ หรือโรงเรียนชาย
โรงเรียนทั้งหมดแหละครับ ทั้งหญิงทั้งชายมันก็รวมกันนั่นแหละครับ
อ๋อ ช้างคือลือ <laughs> เมื่อกี้นี่นึกว่าช้างน้อย บ่แม่นเนาะ
ถ้าถูกรางวัลที่ 1 ผมจะช่วยเหลือ ขาดทุนทรัพย์
ปั้นเอาเนาะ ใช้ปูนฉาบปั้นเอาเนาะ โอ้ ชำนาญมากนะครับ นี่ก็จับเป็นบางช่วงนะครับ บางช่วงก็ไม่จับเลยนะครับ เพราะว่าเขามีความชำนาญอยู่แล้วนะครับ คนที่ชำนาญเท่านั้นที่สิเฮ็ดได้เนาะ แม่นบ่
ครับ ถ้าบ่ชำนาญเฮ็ดบ่ได้ มันสิบ่เป็นเหลี่ยมเป็นมุมครับ บ่แม่นว่าอยากเฮ็ดละเฮ็ดกันคู่คนเด้อ อันเหลี่ยมเหลี่ยมเด้อ
เฮ็ดหยังอีกครับอันนี้
ยังไม่ได้แต่งครับ
อ๋อ
ด้านนี้ยังไม่ได้แต่ง ยังไม่ได้แต่งได้เติม
วันอาทิตย์นี้บ่แม่นสิได้หยุดไปผ่าปลาบ่
ผมบ่ได้ผ่านำเขาครับ
บ่มีฝีมือทางนี้แม่นบ่
ครับ บ่เกี่ยวเลย เรื่องผ่าปลานี่ ย้านครับ ย้านน้ำ
ย้านน้ำ ย้านปลาดุก ย้านน้ำ
ครับ
เบิ่งคนบ่เป็นตาย้านน้ำเนาะ หากย้านน้ำเนาะ
ย้านปลาดุกตอด ตอดแล้วมันเจ็บมันปวด
นึกว่าสิไปตึกแห ตึกแหแซ่มองเขาว่า
อ๋อครับ
อันนี้มันมีเสาอยู่แล้วบ่ ปั้นหรือปั้นปูนใส่
มีเสาอยู่แล้ว ผมจับเหลี่ยมโอบเลย
จับเหลี่ยมโอบเลยเนาะ โอ้ ฝีมือดี สุดยอด สุดยอด ครับ <coughs> นี่ครับ เราก็มาเบิ่งวิธีการเฮ็ดนะครับ ง่ายๆครับ ใช้ปูนฉาบ แล้วก็มาเบิ่งลุงคารมต่อประปานะครับ โอ้ ปั๊บ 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 นั่น โอ้ เพิ่นนี่ก็เป็นมวยอีหลี คล่องแคล่วว่องไวเนาะลุงเนาะ
เออ คล่อง
คล่อง
ของมันถนัดแต่คล่อง ของมันบ่ถนัดแต่บ่คล่อง
มื้อเช้านี่ไปซุ้มครับ จับสลาก ใครสิโชคดี
อ๋อ
ผมก็เลยเป็นผู้โชคดีไปครับ
โชคดีแบบใด
ได้หม้อไอ้กาน้ำฮ้อน
กาน้ำฮ้อนมา
กาน้ำฮ้อนเสียบปุ๊บร้อนปั๊บ
เออ
คุณลุงเพิ่นเพิ่นได้อันหม้อหุงข้าว
หม้อหุงข้าว
ครับ มันบ่แม่นว่าได้คู่คนได้ ของมีประมาณ 20 กว่าชิ้นนี่แหละ คนมันเป็นร้อย
คนเป็นร้อยเนาะ ป๊อ กะดวงดีอยู่เนาะ
ครับ ถือว่าดวงดีอยู่
อ้าว ยินดีนำนะครับ มา วันนี้ก็มาดูนะครับว่าการแต่งเติมของเก่าให้เป็นของใหม่นะครับ นี่ครับ นั่นก็คือข้างในนะก็กำลังเดินประปานะครับ กำลังติดพัน โอ้ บ่แม่น กำลังพันนะครับ เทป แล้วก็หมุนครับ หมุน หมุนติ้ว ติ้ว ติ้ว ติ้วนะครับ เรียบร้อย ทางนี้ก็ยังปั้นอยู่ครับ นี่คือการปั้นปูนนะครับ บ่แม่นปั้นน้ำเป็นโตนะครับนะ ช่างอัสดงเป็นคนจริงใจ
โอ้ ผมลืมปั้นน้ำเป็นโต
ฝีมือ
เดี๋ยวจะพาไปดูครับ เดี๋ยวผมดึงปูนนี้ไว้ก่อน
ครับ สำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับ พาท่านมาดูการตกแต่งของเก่าให้เป็นของใหม่นะครับ นี่ สวยงาม แล้วก็ทาสีนำอยู่บ่
ทาครับ
โอ้ ทาสีอีกนะครับนะ พื้นนี่ก็ปูด้วย เป็นปูกระเบื้อง เรียบร้อยแล้วครับ
แต่ก่อนนี่
ขอบคุณทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ